สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ
ฝ้ายค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ พาทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ยกวันนี้เราย้ายจากโชว์รูมฟอร์ดพระรามสี่นะคะ วันนี้มาอยู่ที่สต็อกริมน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ สต็อก
โอ้โห
อลังการมาก
กว้างขวางมากนะคะ วันนี้เรามีรถจอดอยู่โอ้โหสี่ร้อย
ค่ะ
กว่าคันเลยนะคะ สต็อกแน่นๆ จุกๆ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะไม่อยู่แค่นี้ค่ะน้องฝ้าย
ค่ะ
เราจะพานะคะ ทุกท่านไปชมนะคะเอ่อ Next Generation Ranger นะคะ ในรุ่นย่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วรับชมรับชมโฉมว่านะคะ วันนี้หน้าตานะคะของแต่ละรุ่นจะมีอะไรบ้างวันนี้เราจะพาไปชมรุ่นไหนบ้างคะ
วันนี้นะคะเราจะพาไปชมรุ่น เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เป็นสี่ประตูค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็จะมีรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Cab เป็น Open Cab ค่ะ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูยกสูง
ค่ะ
อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ
Ranger Sport นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในตระกูล Ranger นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะตัวจริงกันนะคะ และนะคะราคานะคะยอดผ่อนโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ และสำหรับคันแรกนะคะพี่เปิ้ลจะพามาชมนะคะในรุ่น เอ็กซ์ แอล หัวเดี่ยวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบ โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ หรือจะเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะมาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ไฟหน้า reflector นะคะ มาพร้อมขนาดล้อขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ และเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระบะของ Ford ของเรานะคะ ตอนนี้เป็นกระบะที่มีความจุนะคะ จุของได้เยอะมากและลึกที่สุดในตลาดตอนนี้เลยค่ะ เหมาะกับการใช้งานอย่างมากๆเลยนะคะค่ะ และสำหรับราคาของรุ่นนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล หัวเดี่ยวนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับรุ่นต่อไปนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วในรุ่นที่สองนี้นะคะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ ในฝั่งสีขาวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เป็นรุ่น Open Cab ค่ะ และในตัวสีบอลนี้นะคะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูยกสูงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับสายลุยสายเท่นะคะ เอาไปเชนเกียร์กันให้สนุกให้เท่มันๆไปเลยค่ะ ตัวและตัวเริ่มต้นตัวแคปนี่นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะและตัวสี่ประตูนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาจับต้องเข้าถึงได้ง่ายค่ะ และท่านใดนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ แล้วก็มาติดต่อฝ้ายได้ที่ อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสี่ค่ะ และในรุ่นต่อไปนะคะจะเป็นรุ่นอะไรติดตามกันต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และมากับรุ่นนี้นะคะ รุ่น Ranger Sport นะคะ ที่มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ภายในให้ความดุดันเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ที่เกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และไปชมในรุ่นต่อไปกันเลยค่ะ
คันข้างๆยุ้ยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา แล้วก็มีทั้งรถแคปแล้วก็สี่ประตูนะคะ ซึ่งราคารถแคปนะคะ จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ส่วนใน สี่ ประตูนะคะ จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยค่ะ ก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะมีอยู่ในสต็อกของ Ford อาร์ เอ สาขาพระรามสี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน สีไหน แบบไหนนะคะ โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ พวกเรายินดีจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ พวกเรายินดีและเต็มใจให้บริการลูกค้าทุกท่าน เพราะรอยยิ้มของลูกค้าสำคัญกับเราเสมอ
เพราะรอยยิ้มของลูกค้าสำคัญกับเราเสมอ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย